ก่อนหน้านั้นนะครับเรามีเรื่องของเครื่องจักรที่หลากหลายมากขึ้น แต่เราก็มีปัญหาเรื่องของการบำรุงรักษา พนักงานเราเนี่ยยังไม่เข้าใจเรื่องของระบบการบำรุงรักษาที่ดี จากปัญหาในเรื่องของระบบการบำรุงรักษาภายในบริษัทของลายวิจิตรเองเนี่ยผู้บริหารก็มองในเรื่องของการใช้งานเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาทดแทนการใช้คนทำงาน ก็เลยสืบหาข้อมูลในเรื่องของแอปพลิเคชันนะครับที่จะมาช่วยเรื่องการบำรุงรักษา ซึ่งก็ได้เจอในส่วนของแอป FACTORIUM ในช่องทางของออนไลน์นะครับ
ก็เลยมีแอปพลิเคชันตัวนี้เข้ามาช่วยในด้านการจัดการการวางแผนงานของผมทั้งใน ไลน์ แล้วก็ในออฟฟิศมันช่วยให้ชีวิตผมง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
ในเชิงนโยบายนะครับเราเร่งผลักดันในเรื่องของกระบวนการมาตรฐาน พยายามสร้างมาตรฐานการทำงานนะครับให้โดนใจลูกค้า ซึ่งผมมองว่าในเรื่องของเทคโนโลยีตัวนี้นะครับสามารถที่จะตอบโจทย์ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้กับทางบริษัทเอง แล้วก็แก้ปัญหากับทางลูกค้าได้ดีขึ้นครับ